มาเลยพวกไดโนเสาร์อร่อยอร่อยทั้งนั้น
ตัวอะไรกันล่ะเนี่ย
อยู่ไหนไดโนเสา
หน้ามันชัด
ร์จะจับกินให้หมด เลย
ไม่ไปกินอย่างอื่น รีบวิ่งอย่างไวเลยไดโนเสาร์
เรียบร้อยเจ็บไม่คันจักรจี้จักรจี้เฉยๆนะ ฮ่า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  กระจอกนะ เจอข้าหน่อย ฮ่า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 
นัชชามาแล้วค่ะ
พี่มาและน้อง
อ้าวมันเกิดอะไรขึ้นกันล่ะเนี่ย
มาเลยพวกไดโนเสาร์อร่อยอร่อยทั้งนั้น
ตัวอะไรกันล่ะเนี่ย
อยู่ไหนไดโนเสาร์น้อย
มันมาจับไดโนเสาร์เราอีกแล้วเนี่ย
วิ่งหนีไปก็เท่านั้นแหละ
โอ้โห ไดโนเสาร์เราแตกตื่นน่ะวิ่งหนีใหญ่เลย
เจ้าพวกนี้ มันน่ากินกันซะจริงๆเล
มันวิ่งไล่จับไดโนเสาร์เราแล้วอะทุกคน
ย พวกข้า มันแก๊งวายร้ายอยู่แล้
โอ้โห
ว
ไม่ต้องบอกก็รู้เนี่ยหน้ามันชัด
จะจับกินให้หมด เล
ไม่ไปกินอย่างอื่นบ้างเหรอกุ้งหอยปูปลาก็มีนะ
ย
มันอาละวาดใหญ่เลยอะดูท่าจะหิวน่าดูอะไดโนเสาร์รู้ตัวหรือยัง
เราเสร็จแล้ว
รีบวิ่งอย่างไวเลยไดโนเสาร์
เรียบร้อย
ไม่ทันซะแล้วอ่ะไดโนเสาร์เราถูกแช่แข็งหมดแล้ว
ย่างกินเลยซะดีมะ
มันจะแช่แข็งเพื่อเอาไปย่างกินเหรอเนี่ยหุ่นยนต์โกโกวาต้องมาอย่างด่วนเลยอ่ะ ปีศาจหิมะมันบุกแล้ว
ใครหน้าไหนข้าก็ไม่กลัวทั้งนั้น
นี่มันไซเรนเฮดหัวไอ้นี่นะ
อย่าทำเป็นได้ใจ ให้มันมากนักนะ
จัดการมันเลย
เจอข้าหน่อย
สู้เขานะโกโกวาอย่าให้แพ้นะ
ฮ่าฮ่าฮ่า กระจอกจริงๆ
ระวังน้ำแข็งด้วยโกโกวา
แน่จริงก็เข้ามา ไม่เจ็บไม่คัน จักรจี้จักรจี้เฉยๆนะ
ทำไมมันไม่เป็นไรเลยนะเนี่ย
กลับไปคุยกับลากมะม่วงซะ
แย่แล้วโกโกวาหลบก่อน
ก็จอกจริงๆหุ่นยนต์โกโก้วา
ว่าแล้วไม่ทันแล้วว่ะเจ้าตัวนี้มันแช่แข็งโกโกวาไปแล้ว ใครมาช่วยเนี่ยใครมาช่วย โอ้โหคุณฮักขี่ไดโนเสาร์มาช่วยแล้วทุกคน
พร้อมบวกลุย
ระวังด้วยนะคุณฮักตัวนี้ดูท่าจะเก่งน่าดู
แน่จริงก็เข้ามา ไม่เจ็บไม่คัน จักรจี้จักรจี้เฉยๆนะ ฮ่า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  กระจอกจริงๆฮักตัวเขียว
แย่แล้วอ่ะขนาดคุณฮักอ่ะยังโดนแช่แข็งเลยทุกคน สงสัยต้องขอกำลังเสริมแล้วแหละน้ำแข็งเนี่ยมันจะเอาอะไรมาสู้ได้บ้างล่ะเนี่ย ว้าว นี่มันโกสไรเดอร์นี่นา น้ำแข็งมันก็ต้องเจอกับไฟหน่อยเป็นยังไง ว้าวโกสไรเดอร์ละลายน้ำแข็งให้กับโกโกวาและคุณฮักแล้วว่ะพร้อมลุยต่อแล้ว เจ้าตัวนี้มันโกรธอะไรของมันอีกแล้วเนี่ย
จับย่างกินเลยซะดีมะ
แย่แล้วมันจับไทรเซราทอปส์เราจะกินแล้วทุกคน
อี อะอูไม่นะขอตั้งหลักก่อน
สุดยอดหุ่นยนต์โกโกวามาช่วยไทรเซราทอปส์ทันแล้วทุกคน ลุยต่อเลยพวกเรา
มาเลยฮักตัวเขียว
เดี๋ยวก็รู้ข่าวนี้ไม่แพ้แน่นอน
แน่จริงก็เข้ามา อะไรเนี่ย ทำไมมันถึงไม่เป็นอะไรเลย เจอข้าหน่อย
จังหวะนี้แหละคุณฮักซัดให้ปลิวไปเลย
อีอะอูอะ เออ ฝากไว้ก่อนเถอะ
สมน้ำหน้ามัน ยังมีอีกลุยต่อ
บังอาจทำเพื่อนข้าหรือไง โกสไรเดอร์ อย่าทำเป็นได้ใจให้มันมากนักนะ เจอข้าหน่อย ฮ่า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  กระจอกจริงๆ
อ้าวโกสไรเดอร์เราอะทำไมเหลือแต่หัวกะโหลกล่ะ
อะไรอะไร เกิดอะไรขึ้น อีอะอูอะ ไม่นะ ขอตั้งหลักก่อน ฝากไว้ก่อนเถอะเดี๋ยวจะมาแก้แค้นใหม่
สุดยอดเลยอะโกสไรเดอร์เหลือแต่หัวกะโหลกอะยังปล่อยพลังไฟใส่เจ้าตัวเมื่อกี้ได้เลยอะสุดยอดไปเลยโกสไรเดอร์ โอ้โหจัดการสัตว์ประหลาดไม่พอนะยังมาช่วยเหล่าไดโนเสาร์ที่ถูกแช่แข็งด้วยทุกคน ขอบคุณมากเลยโกสไรเดอร์ทำไม่ได้นะสงสัยอ่ะ หุ่นยนต์โกโกวาฮักและไดโนเสาร์เราแพ้แน่นอนเลยอ่ะ พบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามในช่องของเราด้วยนะบ๊ายบาย